สวัสดีครับคุณผู้ชมอยู่กับผมคนส่งสาร Kajornsak Chowcharoenrut ครับขณะนี้ผมมาอยู่ที่วัดตึกจังหวัดพระนครศรีอยุธยาวันนี้เป็นวันสำคัญจริงๆเพราะว่าเหล่าครูมวยไทยมารวมกันอยู่ที่นี่เพื่อที่จะสักการะพระเจ้าเสือซึ่งถือว่าเป็นบรมครูแห่ง มวยไทยนะครับนี่คือพระบรมรูปของพระเจ้าเสือหรือว่าพระสรรเพชญที่แปดแห่ง อยุธยานะครับ เราคงนึกถึงพระเจ้าเสือและพันท้ายนรสิงห์นี่คือพันท้ายนรสิงห์นะครับจำได้ไหมครับในเรื่องราวเกี่ยวกับ ทหารเอกคู่ใจแล้วก็มีการคัดท้ายเรือแต่สุดท้ายเนี่ยหัวเรือก็หักนะครับแล้วก็ พันท้ายนรสิงห์ก็ ยืนยันที่จะให้พระเจ้าเสือนั้นประหารชีวิตตนเพื่อที่จะให้เป็นไปตามกฎมนเทียนบานเดี๋ยวเราจะไปดูกันนะครับว่าพิธีบวงสรวงเริ่มต้นเป็นอย่างไรและครูมวยไทยปีนี้ต้องบอกก่อนนะครับมีจำนวนไม่มากเนื่องจากว่าเป็นงานเล็กจากปกติแล้วงานใหญ่ระดับระดับโลกเลยก็ว่าได้นะครับที่จะมารวมตัวกันที่อยุธยาแต่ว่าเนื่องจากสถานการณ์โควิดทำให้ทุกอย่างถูกลดขนาดหมดเลยแต่ว่ายังมีพิธีบวงสรวงต่ออย่างต่อเนื่องนะครับเดี๋ยวเราจะเข้าไปดูกันนะครับว่าพิธีจะเป็นอย่างไรตามมาเลยครับ
สาวกสังโฆสามีติปฏิปันโนภควโต สาวกสังโฆยติทังยตาริปุริสยุคานิอาทาปุริสปุกราเอส อะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะ ภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ โอมมานะสิตวาอาธิปติงคาแต่พระสีตีพิษพิสุสามันตาจักวาเรโสอาคันชันตุเทวตา สัทธามังมุนิราชันโส สักขโมคทังสรชังสเสนังสะพันธุงนรินทางปริตานุภาโวสัทธา รักขาตุต
เทิ ปทังกิเนชยันโตโพธิยาโมเลสัมพยานังนันทิวัฒโนเอวังตวังวิชโยโหวิชโยโหอิชยันตุจยมังคะเลอปราชิตปัลลังเกสีเสปทวิโปคะเลอภิเสเกสังฆพุทธา
หลายครั้งนะครั้งที่กรีฑาทัพไปปราบหัวเมืองเชียงใหม่นะพระเจ้าเสือเนี่ยเดิมชื่อเดือคืออาศัยต้นไม้นะเดิมชื่อเจ้าเดือก็บอกแล้วว่าพระนารายณ์ก็บอกให้ส่งข่าวไปที่เมืองเชียงใหม่ บอกว่าวันนี้เนี่ยธิดาของท่านเนี่ยมีหลานแล้วเริ่มประสูติโอรสแล้วแล้วก็บอกให้ทางกรุงศรีอยุธยาเนี่ยสั่งให้มี พี่เลี้ยงมันนมนะแล้วก็มีข้าราชบริพารเข้ามาแวดล้อมนะเจ้าเดือนะดูแลอุปถัมภ์ให้ดีก็บอกว่า เลี้ยงเนี่ย เหมือนลูกเจ้าแต่ตอนนั้นน่ะมันก็ไม่มีตำแหน่งอะไรเขาเรียกแค่เฉยๆว่าเจ้าเดือแต่ว่ายังไม่มียศตำแหน่งอะไรยังไม่ได้เป็นหม่อมเป็นอะไรอย่างนี้เรียกว่าเจ้าเดือแค่นั้นแหละแล้วแต่ เจ้าเดือเนี่ยพอกลับมากรุงศรีอยุธยา ก็เข้านอกออกในวังตามพระเพทราชาบ่อยพ่อพระนารายณ์บ่อยก็บอกครั้งหนึ่งตอนเล็กๆอ่ะพอรู้ความพูดเป็นน่ะ ก็บอกว่าเพทราชาก็พาไปเฝ้าพระนารายณ์ พระนารายณ์ก็ว่าราชการเสร็จเพราะว่าพระราชาเนี่ยเป็นขุนนางผู้ใหญ่ ก็บอกว่าพวกท่านเลิก พ่อเราได้ก็กลับไปแต่บอกให้พระราชาอยู่ก่อนแล้วเจ้าเดืออยู่ก่อนแล้วเรียกเข้ามาบอกว่าให้มานั่งตักไว้ บอกว่าให้ดูแลให้ดีนะทีนี้ก็เข้านอกออกวังตลอดเลยแล้วพอเจ็ดขวบเนี่ยที่ว่าอาจารย์บุญเลิศเนี่ยมาปั๊บเนี่ย เขาบอกบุญเลิศเนี่ยเป็นคนเก่งนะเก่งมวยเก่งรบด้วยแล้วก็มีการเป็นคนที่เก่งเรื่องการ มาดูหมอเนี่ยคำนวณอะไรต่างเก่งนะพอเสร็จแล้วก็บอกว่า ก็มาถึงว่าเออดีแล้วพอนี้เราเนี่ยเลี้ยงลูกพระเจ้าแผ่นดินพระองค์หนึ่งบอกว่า เจ้าเดือเนี่ยเจ็ดขวบเนี่ยก็เลยบอกว่าท่านตรวจดูสิ ให้ ว่าต่อไปเนี่ยจะมีบารมีหรือเปล่า ก็เลยให้ ตรวจดูอาจารย์ว่าคำนวณดูต่อไปมีบารมีนะจะได้ขึ้นเป็นพระเจ้าแผ่นดินนะก็เลยสอนวิชามวยให้ตั้งแต่เด็กมานะแล้วก็บอกว่าตั้งแต่เจ็ดขวบขึ้นมาท่านก็ฝึกฝน แล้วมีความกล้าหาญนะมีใจที่เด็ดเดี่ยวเลย เขาบอกว่าเกิดวันอังคารนะปีขานนะเขาว่ามันดุนะก็ตอนหลังเนี่ยเขาบอกว่าท่านมีความเด็ดขาด แล้วก็ดุดันในการทำราชการบ้านเมืองนะเขาก็เลยขนานนามว่าพระเจ้าเสือท่านเป็นพจมานมาก่อนเก่งวิชาช้างนะเรียนวิชาคชศาสตร์ บังคับช้างตอนที่เป็นหลวงสอสัตว์ตอนนั้นอายุได้ สิบห้าสิบหกพรรษาน่าไปไปเฝ้าพระนารายณ์กับเพศราชาเพศราชาไปเฝ้าเฝ้าพระนารายณ์อยู่ก็บอกท่านว่าตอนนั้นเป็นเจ้าเดือยังไม่มีตำแหน่งอะไรถือดาบไป ติดตามเพศราชาไปแต่ว่าไม่ได้ไปเข้าเฝ้านะก็เดินรอบๆวังเนี่ย ทีนี้ก็บอกว่าเห็นในช้างมันตกมันนะเขาฆ่าคนตายมาก็เลยเอาไปขังไว้ในโรงซ่อมช้าง เจ้าเดือนี่มาเรียนวิชามวยเอ้ยวิชา โคชศาสตร์มาด้วยกำลังของขึ้นเลยนะ ของกำลังขึ้นเลยก็เลยเข้าไปบอกทหารมึงเปิดโรงช้างให้กูเถอะกูจะเอาน้ำเอาช้างไปลงไปอาบน้ำมันหน่อยหน้าวังนะนิสัย บอกว่าอย่าอย่าอย่าเจ้าเดือเพราะช้างมันเพิ่งฆ่าคนมาดุอย่าเลยบอกว่า ก็ชักดาบอ่ะแล้วปัดแผงไว้บอกว่าพวกมึงต้องเปิดโรงช้างเถอะไม่งั้นกูจะฆ่าหมดเลยเนี่ยไอ้คนนี้ก็กลัวเนี่ยก็เปิดโรงช้างเลยแล้วเสร็จแล้วพวกทหารบางคนก็วิ่งไปกราบทูลพระนารายณ์ว่าเจ้าเดือเนี่ยเอาช้างพระเจ้าข้าไปอาบพระนารายณ์กำลังว่าราชการบอกพระไทยแล้วบอกว่าลุกขึ้นเสด็จแล้วพูดเลยบอกว่าพวกมึงเนี่ย เอาช้างเนี่ยไปรับลูกออกมา ก็กลัวว่าไอ้ช้างมันจะ จับเจ้าเดือลงมาทุ่มเลยนะโอ้เขาบอกเป็นห่วงลูกเลยพระนารายณ์เนี่ยก็เลย รีบเสด็จให้นั่นไป ขณะนั้นเจ้าเดือก็ลงเอาช้างลงไปอาบน้ำหน้าสระหน้าวังหน้าวัง แล้วให้ทหารมาขัดอย่างดีเลยแล้วก็ดึงขึ้นมา ขึ้นช้างมาเลย พระนารายณ์ก็เห็นนะก็เลยโอ้เจ้าเดือนี่มันก็ มีบารมีเลย มันบังคับช้างได้เนี่ย ก็เลยบอกว่าให้เอาช้างไปเก็บนะแล้วทหารบอกเอามาเอาเจ้าเดือมาเฝ้าเราแล้วก็ตรัสว่าเจ้าเนี่ยบังคับช้างให้แก้วกล้านะ ต่อไปนี้เจ้าจงเป็นหลวงสอศักดิ์ลูกที่ประทับอยู่เนี่ยเป็นหลวงสอศักดิ์เนี่ยลูกเนี่ยที่ท่านนั่งอยู่เนี่ยพูดเนี่ยนะก็เลยตอนอายุแบบนี้อายุเท่าไหร่ถือว่าวันที่หกกุมภาพันธ์ของทุกปีเป็นวันแห่งมวยไทย หรือว่าบิดาแห่งมวยไทย แล้วก็
ถวายบังคมครั้งที่สาม อีกหนึ่ง ขวา สอดสร้อยมาลา ท่าต่อไปหงเหิน หันทางซ้าย หันทางขวาสอดสร้อยมาลาสามครั้ง มองตามหมัดนะครับสวยๆงามๆกราบไม่ต้องแบมือนะครับในการกราบครูบาอาจารย์
ครับการลำมวยนะครับไม่ว่าจะเป็นท่าหน้า
และตอนนี้นะครับผมอยู่กับนายกสมาคมครูมวยไทย คุณชินวุฒิศิริสัมพันธ์หรือว่าครูวูดดี้สวัสดีครับ
สวัสดีครับคุณผู้ชมนี่พระเจ้าเสือเราอยากจะเชิดชูท่านท่าน
ผมขอ
เป็นเจ้า
นี่คือพระเจ้าเสือนะครับ
บิดาบิดาของมวยไทย
อ่านี่คือบรรทัดนรสิงห์แล้วนี่คือนายขนมต้มป่ะ
นะครับครับโทษคำว่าจะว่ากัน
นะข้าวต้ม โอเคท่านท่านสามารถที่จะมาที่วัดตึกจังหวัดพระนครศรีอยุธยาได้ก็มามาสักการะแต่ละท่านได้เลยนะครับขอบคุณ
วัดตึก
ผมขอ
อาจารย์ทราบภารกิจของครูและ
จุด จุด
กิจกรรมในวันนี้หน่อยนะครับ
ครับ วันนี้ เป็นวัน มวยไทย แห่งชาติ ซึ่งกระทรวงวัฒนธรรมเนี่ยได้ค้นมาว่าประวัติศาสตร์ของ วันมวยไทยคือพระเจ้าเสือเนี่ยท่านที่โปรดปรานมวยไทยมากแล้วก็มีประวัติศาสตร์ที่เขียนว่าเขียนว่าว่าท่านเนี่ยได้ปลอมพระองค์ ไปชกมวยกับชาวบ้าน
ครับ
เอ่อก็เลยเทิดทูนท่านว่าท่านเป็นบิดาของ มวยไทยดังนั้นก็เลยวันนี้เป็นวันที่ท่านครองราชย์ขึ้นครองราชย์ก็เลยถือว่าวันนี้เป็นวันที่เอ่อควรจะสมโภชควรจะ ส่งเสริมควรจะมีให้มีวันนี้เป็นวันของพระเจ้าเสือ
ครับ
และวันมวยไทยโดยเฉพาะ
หกกุมภาพันธ์ของทุกปี
ครับผม
จะถือว่าเป็นวัน
วันมวยไทยแห่งชาติ
วันมวยไทยแห่งชาตินะครับ ปกติแล้วนะครับ ถ้าไม่ได้มีการมาที่วัดตึกจังหวัดพระนครศรีอยุธยา เขาจะมีการทำพิธีกันที่ไหนครับ
ต้องพูดกันฟังก่อนว่าครั้งนี้เป็นครั้งแรกๆนะครับที่จะมาทำที่วัดตึกเนี่ยเพราะที่ทราบมาตำดึกมันดึกมาแล้วว่าพระเจ้าเสือเนี่ยท่านเคยทรงอยู่เคยอยู่ที่นี่เป็นเป็นที่สำคัญ
ครับ ที่นี่เป็นที่เก่า
ตำหนักของท่าน
ก่อนที่จะขึ้นครองราชย์
ครับก่อนที่จะเป็น
อ่า
แล้วก็พอหลังท่านขึ้นครองราชย์ท่านก็อุทิศวัดเนี้ย
ครับ
ให้เป็นของวัดให้เป็นวัด อะไรขอเรียกว่าวัดตึก
อืม
วันที่มาที่ไปธรรมดานี่ มันไม่ได้จัดวันนี้วัน
ครับ
ทุกปีนี่ก็จัดวันที่สิบเจ็ดมีนาเป็นวันนักขนมต้มหรือว่าวันนักมวยไทยครับผม
แต่เอาเข้าจริงๆแล้ว ต้นตำรับจริงๆ เราก็ต้องคิดถึงพระเจ้าเสือสิ
ใช่ครับเพราะพระเจ้าเสือนี่เป็นกษัตริย์
อ่า
แล้วท่านก่อนยุคท่านก่อนก่อนในขนมต้ม
ก่อนในขนมต้มอีก
ครับครับก่อนในขนมต้มอีกฉะนั้น ท่านพระสันเพชรที่แปดพระสันเพชรที่แปด เป็นกษัตริย์องค์ที่ยี่สิบเก้าของกรุงศรีอยุธยา
ครับ
ฉะนั้นเนี่ยถ้าเราดูประวัติศาสตร์แล้วเนี่ยชัดเจนว่าพระเจ้าเสือ ท่านโปรดปรานมวยไทยท่าน
ครับ
มีตำราตำราเรื่องส่งเสริมเรื่องการได้การแข่งกันต่อสู้มวยไทยเนี่ยขึ้นมาเรียกตำรับพระเจ้าเสือ
ครับ
ซึ่งเราใช้อยู่ทุกวันนี้
รับตั้งแต่นี้ไปหกกุมภาอาจจะมาที่นี่หรืออาจจะเปลี่ยนที่ก็ไม่รู้นะแต่ว่าจะต้องนึกถึงพระเจ้าเสือก่อน
ครับ ครับเอ่อต้องพูดก่อนว่าวันวันที่ครองราชย์วันพระเจ้าเสือคือวันที่หกแต่ทางวัดเนี่ยไม่ต้องการจะจัด เอ่อพระจันทร์กับกับทางรัฐบาลจะจัดการกีฬาประเทศไทยก็จะจัดกรมกระทรวงวัฒนธรรมก็จะจัดก็เลยถือว่าเอาจัดก่อนล่วงหน้าหนึ่งวัน
อ๋อ แล้วก็เป็นวันที่ห้า
ก็ถือว่า วันที่ห้า
กุมภา
กุมภาพันธ์ครับ
เช็คดีๆแล้วกัน
ครับ
เช็คไปที่สมาคมครูมวยไทยแล้วกันเนาะอ่า
ครับ ครับ
ครับผมผมขอถามเรื่องของจำนวนครูมวยไทยทั้งโลกเนี่ยมีเท่าไหร่
โอ้ โอ้โหเยอะแยะมาก
หลักร้อยหรือหลักพันครับ
ผม ที่เมืองไทยเองก็ไปสามสี่ร้อยเยอะมากนะฮะที่จากสมาคมครูรับรองนะ ก็สามสี่ร้อยคนที่เมืองไทย
ครับ
ในต่างที่พวกนี้ก็จะไปสอนอยู่ต่างประเทศไปจีนมั่งอะไรมั่งแต่สำหรับครูมวยไทยที่อยู่สังกัดเราเนี่ย
ครับ
คือมาเรียนมาอบรมมาเป็นครูสอบขั้นครูแล้วเนี่ยไปสอนทั่วโลกเนี่ย จำนวนเป็นพันนะ
เป็นพันนะนับไปขนาดนี้นะ
คือนักเรียนเนี่ยเริ่มจากสีขาว
สีขาวสีขาวสีขาว
มงคล มงคลเจียดขาวมงคลขาว
ตะเกียบขาวมงคลขาว
ครับพอสอบหลังจาก ไม่เป็นไรแล้วเรียนสอบขั้นแรกคือสีขาว
สอบ
ได้สีขาว
ได้สีขาว
แล้วก็ต่อมาขึ้นเป็นสีเหลือง
สีเหลือง
แล้วก็เหลืองขาว
เหลืองขาว
แล้วก็เขียว
เขียว
เขียวขาว
เขียวขาว
น้ำเงิน
น้ำเงิน
น้ำเงินขาว
น้ำเงินขาว
น้ำตาล
น้ำตาล
น้ำตาลขาว
น้ำตาลขาว
แล้วก็แดงคือเท่ากับสายดำของคาราเต้เทควันโด
ถ้าเกิดว่าได้มงคลกับประเจียดแดงปุ๊บเนี่ยก็เท่ากับสูงสุดของเทควันโด
ครับ
เข็มขัดสีดำเหมือนกันนะครับอันนี้คือนักเรียนอันนี้คือนักเรียนนะ
เตรียมเตรียม ที่เรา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 จำเป็นที่จะต้องทำเพราะว่าบางคนก็ว่าเอ้ย เมื่อทำไมต้องมีเอ่ออย่างนี้ด้วยเพราะว่า ถ้าสมัยก่อนเราเราจะให้เราต้องวิวัฒนาการนะนะเพราะผมว่าเราจะทำเป็นเรื่องศิลปะเนี่ยเราต้องมีความเคารพมีความให้เขาสักให้เขามั่นใจว่าเรามีมีครูมีวิชาแล้วก็มี
เออ
ความร่างกายมีไล่ยูนิฟอร์ม
คือ ที่มาคุณครูบ้าง
ครับ
คุณครูเราดูจากชุดแล้วดูที่ประเจียดมงคลก็ได้เหมือนกัน
ช่วยครับเพราะว่าเรามี
นะครับ
นักเรียนเรามีสิบขั้น
ครับ
ขั้นสูงสุดก็คือสีแดง
สีแดง
พอหลังจากเป็นแดงแล้วเนี่ยจะต้องต่อก็อยากเป็นครูก็เรียนฝึกหัดครูก็เป็นแดงขาว
แดงขาวเริ่มจากแดงขาวครูนะเริ่มจากแดงขาว
ครับ แล้วก็แดงเหลือง
แดงเหลือง
แล้วก็แดงเงิน
แดงเงิน
แล้วก็เงิน
เงิน
เงินนี่คือ master คืออาจารย์ละ
อ่า
ครับ
ครับ
ก็คือคือเป็นแดงขาวนี่ก็คือครูฝึกหัด
ครูฝึกหัด
แดงเหลืองนี่คือครูละเป็นครูเต็มที่ละ
ครับ
นะครับ แล้วก็แดงเงินนี่คือกึ่งครูใหญ่ละขึ้นเริ่มเริ่มมีลูกศิษย์มีค่ายเมื่อกี้ ขึ้นอีกไปอันนึงก็เป็นสีน้ำเงินเป็นเงินเลย
เป็นเงิน
ก็เรียกว่าอาจารย์
อาจารย์อ่า
อาจารย์อาจารย์นี่ก็เรียกว่าต้องมีความรู้มีความสามารถมีครูมีมีลูกศิษย์เยอะนะฮะแล้วก็ขึ้นเป็น เอ่อหลังจากอาจารย์ขึ้นเป็นอาจารย์ใหญ่เป็นแดงเป็น เงินกับทอง
สูงสุดคือ
ทอง
ทองอันนี้นี่นี่ที่สูงสุดแน่นี่สูงสุดแล้ว
ทองแต่ทองก็ต้องแบ่งไปสี่ขั้น
สี่ขั้น
คือคือทองทองเป็นปรมาจารย์แรกก่อนนะเป็นปรมาจารย์เอ่อเอ่อ associate เป็นเป็นเป็นผู้ช่วยปรมาจารย์ senior
เป็นผู้ช่วยก่อนเป็นผู้ช่วย
ผู้ช่วยผู้ใหญ่ผู้ช่วยปรมาจารย์ใหญ่เป็นรองปรมาจารย์ใหญ่แล้วก็ปรมาจารย์สูงสุดคือ
อ่า
senior ปรมาจารย์
ครับ แล้วดูยังไงอ่ะดูยังไงอ่ะรู้แต่รู้แต่ว่ามงคลกับประเจตสีทองแต่ดูยังไงอ่ะ
ขั้นสิบเก้า สิบเก้า เอ่อ ครับธรรมดานี่เราต้องต้องขออนุญาตด้วยว่าวันนี้เราพอดีเรามาทำสมาคมใหม่ก็คือสมาคม มวยมวยพระเจ้าเสือธรรมดาเนี่ย
อันนี้คือสมาคมมวยพระเจ้าเสือนะครับเดี๋ยวขอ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 กล้องขอกล้องเข้ามาใกล้นิดนึงผมขอประทานโทษนะครับ
เรา นี่ของ ของมวยพระเจ้าเสือครับ คือครับเขาก็นี่อันนี้ทำใหม่อันนี้อันนี้อันนี้
อาจจะเบี้ยวไปหน่อยอ่า อันนี้ทำใหม่ก็เลยเอามาแทน
นี่ต้องเพิ่งทำเอามาแทนธรรมดาแล้วเนี่ย
เอามาแทนอันนี้คือเอ่อเขาเรียกว่าเป็น
มันก็
สัญลักษณ์ใหม่สัญลักษณ์ใหม่
ครับครับครับ
ของ
ธรรม
สมาคมมวยพระเจ้าเสือ
เสือครับธรรมดาเนี่ยผมจะมีอย่างนี้
ปกติแล้วจะต้องเป็นอย่างนี้นะครับที่ที่ที่
ครับผมนี่นี่คือ มันมัน
อยู่อยู่อยู่บนมงคล
อันอันนี้ขั้นสิบแปด
เอออยู่บน
มงคลทอง ธรรมดาเป็นปรมาจารย์แล้วก็มวลทองมีทับทิม
อ่าฮะ
นะฮะ ทับทิมแล้วก็ขึ้นเป็นเป็นเอ่อซัฟไฟร์
ครับ
เป็นเป็นพลอยเป็นพลอยไพลิน แล้วก็เป็นมรกต
มีอีกไหม
แล้วก็ ทองอะไรก็ diamond เลยเป็นเป็นเพชรเป็นเพชรเลย
diamond เป็นเพชร ผมถามหน่อยสูงสุดคือ diamond
เพชรเพชร
เพชรเนี่ย diamond เนี่ยมีกี่คน ที่ยังมีชีวิตก่อน
อ๋อที่มีประมาณห้าคน
ห้าคนขณะนี้ที่ยังมีชีวิตนะแล้วที่ได้ไปแล้วแล้วเสียชีวิตมีเท่าไหร่
สามคน
สามตามลงมาคือมรกต
มรกต
ที่มีชีวิตเหลือเท่าไหร่
มา
<laughs> หนึ่งหนึ่งหนึ่งอยู่นี่หนึ่งอยู่นี่
หนึ่งอยู่นี่อีกคนหนึ่งเหมือนกันมีมีเหมือนกันแค่อีกคนหนึ่ง
แล้ว
แล้วก็ก็ยัง
มวยมรณาไปแล้วเท่าไหร่
ยังยังไม่ไม่ไม่มียังไม่มียังไม่มี
ไม่มีไม่มีไม่มีขอให้คุณครูอยู่เข้มแข็งไว้จากจากจากมรกตให้เป็น
ครับครับ
diamond ให้ได้นะ
<laughs> ผมผมไม่สามารถผมไม่อยากขึ้นอะไรไดมอนด์เพราะว่าผู้ใหญ่ผมไม่ถ้าไม่ถ้าผู้ใหญ่ยังมีผู้ใหญ่อยู่เยอะแล้วก็ยังท่านอายุมากขึ้นแล้วคือขึ้นไปตามอายุเหมือนกันนะ
เหรอ
ถ้าไม่ถ้าเราไม่อายุไม่ถึงอายุไม่ถึงก็ไม่ได้นะ
อ้าวไม่ใช่ อ๋อมีอายุและอ้าว
มีอายุ คุณวุฒิอายุ และก็ประสบการณ์ที่ยอมรับ
อ๋อ
ไม่อยู่ดีขึ้นไปผมขึ้นเองตัวเองไม่ได้
คุณวุฒิก็ยังไม่พอต้องมีวัยวุฒิด้วยวัยวุฒิด้วย
วัยวุฒิ แล้วก็ต้องมีที่ยอมรับคือ
เป็นที่ยอมรับ
เราปรมาจารย์ต้องยอมรับขึ้นมา
อ๋อปรมาจารย์ต้องยอมรับถ้าสมมุติว่า เรียนถึงขั้นสูงสุดของการเป็นนักเรียนแล้วนะทีนี้จะเป็นครูบ้าง เขามาสอบคือในประเทศไทยดีกว่าสอบที่ไหน
ค่ายมวยลูกฟ้าหรือว่าสมา
ค่ายมวยลูกทัพฟ้าหรือสมาคมครูมวยไทย
หรือสมาคมครูมวยไทย
อยู่ที่กรุงเทพมหานครซอยอ่อนนุชหกสิบห้าแยกแปดนะครับอ่ะสำหรับผู้ชมที่ชมอยู่แต่อยู่ต่างประเทศอีกแล้วเวลาก็จะสอบครูมวยไทยทำยังไงอ่ะ
แยกแปด เเขาต้องมามาส่งมาที่เราครับมันหนึ่งเขาต้องเป็น member ของเราก่อน
ครับ
การการลงทะเบียนเป็นสมาคมครูมวยไทยใต้สมาคมครูมวยไทยมีผลงานส่งทุกปี พอถึงเวลาปั๊บเขาก็จะเสนอตัวเขาว่าเราจะจะมาสอบเมืองไทยหลังจากขั้นสิบสาม สิบสี่ไปแล้วจะมาสอบเมืองไทย
ยังไงก็ต้องมาเมืองไทย
ครับ
เพราะว่าคุณครูส่วนใหญ่ก็อยู่เมืองไทยกัน
ครับ
นะครับแล้ว วางแผนกันล่วงหน้า
ไม่คือว่าจะมาวันที่สิบเจ็ดมีนา
โดใช่ใช่ใช่คุณผู้ชมโดยปกติแล้วเขาจะจัดงานใหญ่ก็คือวันนายขนมต้มวันที่สิบเจ็ดมีนา
ครับแต่คนจะไม่มาแค่วันเดียว
เขาจะมากันเป็น
เขาก็มาเป็นอาทิตย์หนึ่ง
อาทิตย์หรือเป็นเดือนกันเลย
ครับอาทิตย์นึงเนี่ยเขาคือเขาจะมาแข่งขันมาอบรมมาแข่งมาสอบทุกอย่าง
ครับครับ
คือปีละครั้ง
เมื่อไหร่มวยไทยจะไปโอลิมปิกคำถามสุดท้าย
<laughs> เป็นคำถามที่ถามมาเยอะแล้วก็เป็นคนที่พูดเก่าเรื่องนี้มาเยอะ โอลิมปิกผมถามว่าโอลิมปิกเนี่ยมันเป็นกีฬาสากลจริงใช่ เมื่อไหร่
อืม
มวยไทยจะได้เข้าโอลิมปิก
ครับ
ผมว่าในช่วงชีวิตผมเนี่ย lifetime เนี่ยอีกยี่สิบปีผมก็ยังไม่เข้า
ไม่เข้าหรอ
ผมผมจะต้องผมจะตายซะก่อน
แต่ว่าโอลิมปิกในครั้งหน้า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 จะมีการนำมวยไทยขึ้นโชว์ไหมโชว์โชว์เอาโชว์ก่อน
เกินเกินไป อย่างอย่าง ถ้าถ้าประเทศไทยเป็นเจ้าภาพโอลิมปิกโชว์ได้เสนอได้
ไม่ไม่มีแววเลยเหรอ
ไม่ คุณ ขนาดนี้กีฬาโอลิมปิกในกีฬาในโอลิมปิกเนี่ยมียี่สิบเก้าประเภท เขาไม่ให้เกินนี้แล้วเขาก็มามันมันเกินเขาต้องเอาอย่างเราเอามวยไทยเข้าเขาต้องเอามวยเอาอย่างอื่นออกเอาเราเข้าไปแล้วถามว่าใครจะยอม
ตอนนี้โควต้าไม่ยอมไม่เต็มอยู่
ไม่ยอมก็ตามไม่แล้วก็ปัญหาคือของเรื่องของเอ่อในโอลิมปิกคือการตัดสิน อย่างมวยสากลอย่างเงี้ยเขาจะเอาออกเลยเพราะมันตัดสินไม่ยาก
ตัดสินยากหรือยากหรือหรือยากตัดสินยาก
ยากยากตัดสินยากเพราะว่ากันมันคุณกันใจคุณดูในโอลิมปิกอ่ะมันต่อยถ้าตายอีกคนต่อยสองทีชนะแล้ว
เออ
เป็น
มาตรฐานครูไม่เท่ากันด้วยมาตรฐานกรรมการมาตรฐานกรรมการไม่เท่ากันด้วย
มาตรฐานการให้ ใช่ มันมันจะเป็นอย่างนี้ตลอดเวลาครับ
โอเค ถ้าอย่างนั้น มวยไทยเมื่อไหร่จะเป็นจะไปโอลิมปิกไม่รู้แต่ฟุตบอลไทยไปมวยโลกก็บ่อย
<laughs> บ่อยๆต่อยเขาบ่อยไม่ได้ไม่ได้เตะฟุตบอลนะ
<laughs> ไปบ่อย ฟุตบอลไทยไปมวยโลกไปมวยโลก
ใจร้อนใจร้อน
โอเคขอบคุณมากๆครับที่ทำให้เรารู้สึกว่ามี ภารกิจสืบสานมรดกไทยก็คือมวยมวยไทยนี่แหละต้องสืบสานกันต่อไปขอบคุณอาจารย์อีกครั้งหนึ่งและขอลาคุณผู้ชมไปแต่เพียงเท่านี้ครับสวัสดีครับ
ครับ ครับสวัสดีครับสวัสดีครับ สวัสดีครับสวัสดีครับ